สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้บุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บบวบงานนาจ้ะ บวบที่บุหลันปลูกไว้พี่น้อง บ่ได้มาเลาะโดนละจ้ะ บวบเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง บวบนาจ้ะ ปลูกกับปลูกแบบง่ายๆ พี่น้อง ปลูกแบบบ่ได้ให้น้ำเลยจ้ะ นี่ หลังจากที่ปลูกไว้ ได้ผลผลิตอะพี่น้อง นี่จ้ะ บวบหวานจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาเก็บบวบนำกันจ้ะมื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่า การที่บุหลันปลูกไว้แบบ ปลูกในงานนาแหมพี่น้อง ไถปลูกในงานนาแหมจ้ะ แบบบ่ต้องให้น้ำ บ่ต้องขึ้นค้างจ้ะพี่น้อง ปลูกแบบนี้เลยจ้ะ เป็นหน่วยเป็นลูกคือกันพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้าว่า บุหลันสิได้ส่ำใดมื้อนี้ ชุดแรกเลยพี่น้อง ชุดแรกเลย เพราะว่าบุหลันบ่ได้มาเลาะจักเทื่อพี่น้อง โอ้ย พันสิมาอีหยัง เป็นหน่วยหลายละจ้ะนี่ พี่น้อง บวบจ้ะ หน่วยใหญ่แล้ว หน่วยใหญ่แล้วแม่พี่น้อง นี่ โอ้ย บุหลันบ่ได้มาเลาะจักเทื่อ นี่จ้ะ เต็มคูแล้วพี่น้อง โอ้ เอาคูมาหน่อยๆ โพด บุหลันเข้าใจว่าสิบ่ได้หลายปานนี้แม่จ้ะ เนี่ย หน่วยนี้ใหญ่เลย แกงใส่ปลาค่อเนาะพี่น้อง <laughs> แกงใส่ปลาช่อนเนาะจ้ะ แกงใส่เห็ดไปหั่นนะจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องนะ นี่จ้า งามๆ เลยพี่น้อง ปลูกแบบบ่ได้ให้น้ำเลยจ้า ปลูกไปตามธรรมชาติเลยพี่น้อง ได้กินอีหลีเลยจ้ะนี่ ได้กินแท้แน่นอนเลยพี่น้อง บุหลันปลูกไว้ อันนี้ค่อนข้างสิลวกบ่แซ่บแล้วพี่น้อง ต้องเอาไปแกงจ้ารุ่นนี้ อุ้ย เต็มคูแล้ว พี่น้องเนี่ยจ้ะ เต็มคูแล้ว บุหลันเก็บบ่ทันได้หมดอยู่พี่น้อง เหลือตั้งหลายจ้ะ นี่ เหลือตั้งหลายไหมพี่น้อง บุหลันปลูกแบบง่ายๆ เลยจ้ะ ปลูกไว้งานนา ปลูกแบบบ่ต้องขึ้นค้างไหมพี่น้อง ปลูกให้เขาเท้าเครือไปตามพื้นงานนาเลยจ้ะ นี่ อู้ เต็มคูแล้วพี่น้อง บุหลันสิถือขึ้นไปจังไหนที่นี่ บ่ทันได้หมดอยู่จ้ะ เพิ่งลงมาเลาะแม่พี่น้องนี่ พี่น้อง คันพ่อแม่พี่น้องมีงานนาแบบเหลือไว้แบบเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้วแม่จ้า คันบ่มีหยังเฮ็ดนี่ก็สามารถปลูกบวบคือบุหลันได้เด้อจ้าพี่น้อง พอได้กินอยู่จ้านี่ เฮาปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง นี่บุหลันปลูกถิ่มไว้แบบง่ายๆเลยจ้า ถ้าเฮาปลูกหลายนี่เฮาสามารถเอาไปขายได้เลยเด้พี่น้อง นี่จ้า ทุกปีบุหลันก็ปลูกหลายอยู่ แบบปีนี้บุหลันปลูกบ่หลายแม่พี่น้อง บุหลันปลูกหลายอย่างปีนี้ ปลูกทั้งฟักทอง ปลูกทั้งน้ำเต้า แล้วก็ปลูกทั้งมันจ้ะ มันสำปะหลังพี่น้อง มันนา บุหลันปลูกหลายอย่างปีนี้ บวบก็เลยได้งานเดียวพี่น้องนี่ เป็นหน่วยหลายแล้วจ้า นี่พี่น้อง สะออนอยู่เด้จ้า สะออนอยู่เด้พี่น้อง นี่ ปลูกแบบบ่ได้ให้น้ำพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอิหยังยาก บ่ได้ลงทุนอิหยังมากมายจ้ะ ปลูกไว้ ปลูกถิ่มไว้นี่ก็ได้กินพี่น้อง เฮาก็ลงทุนแค่ซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไถจ้ะ ประมาณนี้อะพี่น้อง คันมักก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ คันมักคลิปการปลูกบวบนาของบุหลันนี่ เดี๋ยวคลิปหลังคลิปรุ่นนี่บุหลันสิพาไปเบิ่งฟักทองจ้ะ บุหลันปลูกฟักทองไว้ก็งามคือกันพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เป็นลูกจ้ะ ปลูกฟักทองปลูกน้ำเต้าจ้ะพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง บุหลันสิไปเอาอันเนี่ยมาใส่บวบอีกจ้ะ เหลือคู่พี่น้อง บุหลันเอาคู่น้อยมามื้อนี้ นี่จ้ะ นี่พี่น้อง ประมาณนี้จ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกๆคนจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า